ครับ ผมนาย Panuphong พรหมทอง รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ครับ วัจนภาษา หมายถึง ภาษาที่ใช้สื่อสารโดยใช้คำพูดหรือตัวอักษร ซึ่งสามารถแบ่งออกได้สองประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง ภาษาพูด หมายถึงภาษาที่ใช้สื่อสารโดยใช้เสียงพูดผ่านการฟังและพูด ภาษาพูดมีลักษณะเฉพาะคือ มีความรวดเร็ว ฉับไว มักใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการ มีการใช้คำแสลง ภาษากาย และน้ำเสียงประกอบในการสื่อสาร สอง ภาษาเขียน หมายถึง ภาษาที่ใช้สื่อสารโดยใช้ตัวอักษรผ่านการอ่านและเขียน ภาษาเขียนมีลักษณะเฉพาะคือมีความชัดเจนตรงประเด็นมักใช้ภาษาที่เป็นทางการ มีการใช้หลักไวยากรณ์และเครื่องหมายวรรคตอนอย่างถูกต้อง วัจนภาษามีบทบาทสำคัญในการสื่อสารช่วยให้เข้าใจความคิดความรู้สึก ความตั้งใจและข้อมูลต่างๆของผู้อื่นโดยใช้คำพูดครับ จะขอยกตัวอย่างวัจนภาษาของภาษาคนเวียดนามนะครับ ซินเจ้า แปลว่า สวัสดี เจ้าบูสั่ง แปลว่า สวัสดีตอนเช้า เจ้าบูเฉียง แปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน เจ้าบูเฉียง แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย เจ้าบุโตย แปลว่า สวัสดีตอนเย็นครับ อวัจนภาษา อวัจนภาษาหมายถึง การสื่อสารโดยไม่ใช้ถ้อยคำทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน เป็นการสื่อสารผ่านภาษากาย ท่าทาง น้ำเสียง สีหน้า ภาษามือ สัญลักษณ์ กลิ่น สัมผัส สิ่งแวดล้อม หรือการใช้สื่ออื่นๆแทนคำพูด ประเภทของอวัจนภาษา อวัจนภาษาสามารถแบ่งออกได้สามประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง ภาษากาย หมายถึง การสื่อสารผ่านท่าทาง การเคลื่อนไหวร่างกาย สีหน้า แววตา น้ำเสียง สอง ภาษาเหนือคำพูด หมายถึง การสื่อสารผ่านน้ำเสียง น้ำหนักเสียง จังหวะการพูด สาม สิ่งแวดล้อม หมายถึง การสื่อสารผ่านสิ่งแวดล้อม บรรยากาศ การตกแต่งสถานที่ จะขอยกตัวอย่างอวัจนภาษาการของคนเวียดนามนะครับ การทักทายของคนเวียดนาม การไหว้ เป็นการทักทายแบบดั้งเดิม โดยยกมือทั้งสองข้าง ประสานกันตรงกลางอก โค้งตัวเล็กน้อย ผู้หญิงมักก้มหน้าลงเล็กน้อย จับมือ นิยมใช้กับผู้ชายหรือเพื่อนสนิท โบกมือ ใช้สำหรับการทักทายแบบสบายๆ ท่าทาง ยกนิ้วโป้งขึ้นหมายถึงดีหรือโอเค ยกนิ้วโป้งลงหมายถึงไม่ดี ชี้นิ้วเพื่อเรียกความสนใจ กุมมือ เชิญให้เข้ามา โบกมือ ลา แสดงการแสดงออกทางสีหน้า ยิ้ม แสดงถึงความสุขมิตร ยิ้มกว้าง แสดงถึงความดีใจ ยิ้มน้อยๆ แสดงถึงความขี้อาย หน้าบึ้ง แสดงถึงความไม่พอใจ หน้าแดง แสดงถึงความโกรธ <coughs> การสัมผัส การสัมผัสมือแสดงถึงมิตรภาพ การโอบไหล่แสดงถึงความสนิทสนม การตีหลังแสดงถึงความเป็นกันเอง การใช้เสียง เสียงสูงแสดงถึงความตื่นเต้น เสียงต่ำแสดงถึงความจริงใจ เสียงเนิบนาบแสดงถึงความถึงความสุขภาพ เสียงเร็วแสดงถึงความรีบร้อน สิ่งอื่นๆ การถอดรองเท้าแสดงถึงความเคารพ การนั่งคุกเข่าแสดงถึงความอ่อมน้อมถ่อมตน การยกมือไหว้แสดงถึงความศรัทธา อวัจนภาษาของคนเวียดนาม อวัจนภาษามีบทบาทสำคัญในการสื่อสารของคนเวียดนาม ช่วยให้เข้าใจความหมายและอารมณ์ของผู้ของผู้พูดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเข้าใจอวัจนภาษาของคนเวียดนามจะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ขอจบการอ่านเพียงเท่านี้ครับ